ยามค่ำคืนลงแวะมาเยี่ยมเจ้ารังนกปรอดกันสักหน่อยนะ หรือว่านกปรอดหัวจุกหรือว่านกปรอดหัวโขน หรือบางทีจะเรียกว่านกกรงหัวจุกก็ได้นะ คนที่นิยมเลี้ยง นะ น้าเล็กชอบให้เขาอยู่ในธรรมชาตินะ เรามีความสุข เห็นแบบนี้
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
เยี่ยมกันหน่อยเนาะ เป็นไงบ้าง ดูแลลูกอย่างดีนะ ลูก3ตัวนะ เจ้า นกปรอดหัวจุกนะ เห็นไหมฮะ ดูขอบใต้ตาเขามีสีเหมือนสีน้ำตาล ขนเขาออกจะเป็นสีแบบ เทาๆเหลืองๆนิดนึง หัวออกสีดำนะ เห็นไหมหงอนเขาเชยไปด้านหลังเวลาเขานอนก็มันก็จะหมอบลง เนี่ยสวยๆงามๆกัน เก็บมาฝากกันฮะนะ เผื่อใครคิดถึงเจ้านกปรอดนะหัวจุกหรือว่ากรงหัวจุก มีลูกน้อยอยู่3ตัวต้องดูแลนะ ก็มาเยี่ยมมาทักทายกันเนาะ